เออ คนขี้ลักผัก
เห็นแล้วค่อยเอา บ่ได้ลักเด้อ หาว่าสลัดไปสิ สลัดไปสิ
ค่ำมืดแล้วยังงมเงมงมเงมอยู่ในป่าสวนนี่ว่าแนวใดเหรอ
เอ้า เฮ็ดจะได้สนะ
ฮะ
มันจะเป็นนะ
ค่ำมืดตื่นตาอะไรยังมางมเงมงมเงมอยู่ในสวนนี่
จะเป็นอีกแล้ว สบายดีพี่น้อง โอ้ย สมาปล่อยกักอ่ะ ปากบ่อนใส่แต่บ่คะ เท่าไรบ่นี่ สูตรไล่แม่นบ่นี่
ไล่ยุง
ปล่อยควัน
โอ้ย พี่น้องตกใจเบิด คิดว่าคนมาลักผักเนาะ
เออ ของเฮือนก็บ่ได้อยากอยู่เฮือนอยู่ชาน ก็มาหาจอบหาลักเอาแต่ว่า
นั่นน่ะบ่ เปิดแฟลชซะก่อน
ก็บ่อยากอยู่พี่น้อง โอ้ย จะไปทางใด
อยู่นำมื้อนี้แหละ
มาหาจอบเอาแต่ว่า
ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ย อยากขาย โอ้ย อยากขาย <laughs> นี่ผักแหล่ๆ นี่พี่น้องเอ้ย ซื้อไปได้เด้อ แจกผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าแนวใดก็ว่าไปเนาะพี่น้อง โล 40 บาทเอง บ่หลวงบ่หลาย มื้ออื่นนี่ก็หมากถั่วก็มีได้เฮ้ย
อีกแล้วบ่เฮ้ย ยามอยากนะเฮ้ย บ่มีขายนะเฮ้ย บ่ยามบ่อยากนะ ตายอึดตายอยาก
หมากเล่นก็มีจ้า
จ้า แล้วก็ได้สามีอะไร
เอาค่ะ ไม่ได้เอาตังค์นะคะ Happy Birthday ค่ะ
ขอบใจคุณเพื่อนหลายๆ เด้อจ้า ปลูกหลายๆ เด้อน้อย
Happy Birthday จ้า
เออ นะจ๊ะ เออ ก็ได้
ไม่ได้เอาตรงเอาตังค์เนาะ โอ้ย กูเหลื่อมตา
เออ
จ้า
มาตัวได้เนาะ ไปตีมาเนาะ
ได้คืบแล้วอยากได้ ได้คืบแล้วอยากได้ศอกนะมึงนี่
เฮือนนะ เออ เฮ็ดจะได้สนอ โอ้ย มันบ่มีผู้ใดก็เออมาหาจอบหาเล็มมาแต่ว่าเออ
แน่น่ะแล้วเนาะ เฮ้ย หมู่ก็บ่ทันแล้ว
ใส่เนี่ยพอแล้วเนาะ
หาเอาหมากแดงๆ มันเนอะ นี่
มันบ่เห็น
นี่ นี่ อยู่ลุ่มนี่แดงหุ่งอยู่ โอ้ย นี่แหละนะ เออ ค่ำมืดแล้วเพิ่นเฮาก็มาเอาผัก
พี่น้องเอ้ย
ตะกี้น่ะจักเฮ็ดหยังอยู่
หดทาง หดทางแล้วก็จังซี่มาแล้วก็ไปหาหมากม่วงหมากหยังมาสู่กิน
โธ่
แล้วก็หากันแล้ว แล้วก็เลยปูไปเล่มานี่แหละจ้า
เนาะ
แต่ว่า เออ แต่อันเลี้ยงตะเวนคือบ่หาบ่เฮ็ด <laughs> นอนลงไปพอหลับอยู่ โป่งหัวลงโทรศัพท์มาหลับค่ะ โทรศัพท์ เอาคือเป็นแนวนั้น
บ่ มื้อนี้อากาศมันก็สิเป็นเพลียๆ แหน่จักหน่อย
เป็นแบบว่าแดดพี่น้อง มื้อนี้นะ ตั้งว่าแดดแล้วก็มัน
นั่นๆ เปิดเอาในลุ่มนะ โอเค พุ้น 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 ทางพุ้น แดงๆ เพิ่นสิเอา
โอ้ย มันอยากเละ มันอยากอันนี้แล้ว นี่นะ
เออ บีบเบิ่งหน่อยเด้อค่ะ มันแมง
อยากขายก็อยากขาย ซื้อซอยนะพี่น้อง
เพิ่นว่า
ถุงละ 10 20 บาทก็ขายจ้า
มึงขายบ่เบิด มึงขายเป็ดมึงกินติ
อีกแล้วบ่เฮ้ย โอ้โห เป็ดตัวสมบูรณ์นะเฮ้ย
ปลูกเฮ็ดหยังหลายก็ได้ก็ดีอะ เพิ่นสิว่า หาตลาดเองติ สิมาขายให้แต่ FC ก็บ่ได้เด้เนาะ หาอยู่พี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านก็คือว่าแหละเนาะ มันตลาดมันยังน้อย
เขตบ้านนอกพี่น้องต้องเข้าใจว่าเฮือนไผก็ปลูกเนาะ
ปลูก
แต่ยาม
พอได้กิน
มันเป็นราคายามฝน
พอได้กิน เฮาว่าอันนี้ปลูกไว้แบบเวลาเป็นเวียกเป็นงาน
เนาะ ก็คือนั่นนี่แหละ ได้มา <laughs> เก็บนำหมู่
<laughs> ค่ะ
มาจ้า
ขอเพื่อนบ้างก็ได้นะ เออ ขอผักนี่ได้น้อยก็ว่า
ปลูกขาย ขอก็คือจังได๋อยู่นะพี่น้อง เกรงใจจ้า
ผักกะหลวงกะหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขายในหมู่พวกแล้วก็สิโพดหลาย บักหุ่งเด้เฮ้ย
บักหุ่ง ก็สิได้ก็สิโพด
บ่ เพิ่นบ่อยาก อ้าว ยันว่าอยากเลย อ้าว พี่น้อง เดี๋ยวอันบ่เอื้อก็จักสิไปวันเกิดบ่าวอาจเนาะ แต่ว่า Happy Birthday ด้วยผักนะจ๊ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า น้องก็สิได้อวยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขา
เอ้ย สีถ่า
อยู่เฮือนจ้า เนาะ
ผัวได้สักขึ้นมาแล้ว
อุ้ย ใช้คำว่า
ผัว กิ๊ก อ่ะ กิ๊ก กิ๊ก
เออ ขึ้นมา เออ เล่นขึ้นแล้ว
เออ คือบ่ใช้
ฮะ
คือบ่ใช้
แพงเขา
เออ เนาะ อันนี้มันจำเป็น
เออ เนาะ เด็กน้อยเฮาก็บ่ได้เขียนจะได้ เพราะว่าเป็นหยังมากก็เนาะ
โอ้ย ใส่โลดเฮ้ย
ห่วย
อื้อหือ ม้อยแล้ว
คุณป้อนมากเราเป็นโตแล้วนะบ่ตาแล้วกันให้กับทุกคน
ใส่โลด มันทำม้อยแล้ว ใส่มันโลด
เหรอ ไปพี่น้อง หอบกระติกเมืออีกจ้า
ไป
แต่ผักเด้อพี่น้อง ไผใจสีมาหยิบมาแยบเปิดร้านอีกแล้วจ้าบุญแรง
เอาเมือ เอาเมือเฮ็ดก่อน จังนี้สิอาบน้ำซะก่อน
บ่ได้ดึกๆ ยังบ่เห็นหน้าเด้อ
อุ้ย ไปกะถากินแล้วเฮ้ย หมู่บ่ได้บอกว่ามาเฮ็ดเป็ดซอยเด้อ
บอกนะเฮ้ย
อ้าว แนวมันแต่ว่าเฮ้ย มาวันกงวันเกิดเองเด้อเฮ้ย ก็บ่ได้ว่าเด้อพี่น้อง
บอกนะขนาดนี้เนาะ บายบายเลยนะ พาขี่พาแล้ว พาอาบน้ำดู
เว้าแล้วก็ยาวพี่น้อง 5 นาทีเลย
จ้า
ป๊าด พี่น้อง ว่าแม่นฮ้านเซากันนี่ เอาโลด มาฮอดบ้านบ่าวอาจแล้วพี่น้องเอ๋ย เบิดสุขทุกคน ที่แรกว่าสิเข้าครัวเลย บัดทีนี้เพิ่นว่าสิเป่าเค้กก่อนเนาะ ก็สิไปเป่าเค้กซะก่อน จั่งสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง <coughs> เออ ก็ลายตาอยู่ได้เนาะ
เกิดไปเดียวไปเต้นก่อน
อันปิดก่อนบ่ได้บ่ อันนี้เนี่ย ลายตาอยู่ได้ โอ้ย มีแฮงมีหยังเด้ เอาเฮ้ยนางเฝ้าแล้วก็เป่านะแม่
ผู้เจ้าเขาบ่เป่าเป่าโลดเด้อ
<laughs> สมาคือแท้มื้อนี้นะ สาวตะเกียงน้อย
ใต้แสงจันทร์
<laughs>
คืนนั้นงานบุญ
สบายดีเด้อ
อ้ายนี้ได้พบ
มาเกิดเถิด
กฐินงานวัด
มาเกิดเถิด โอ้
นั่งใส่เสื้ออ่องเลยนะทางนั้นก็สาวนางดิ่งทางนั้น
โอ้โห เปิดฟงเปิดไฟเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีไฟ นางก็เลยเอาไฟอันนี้มาแต่งแล้วก็อันนี้เอาเนาะ
ใส่สลงนะคะ จังสวยงามนะ
คุณบอกห้านนะ ห้านบ่นะคะ
อันนี้เค้กวันเกิดเพิ่นบ่ อ๋อ ผลไม้เนาะ
จุดเทียนเวียนบนมา
มาไปเสื้อเดียวแล้วบ่นั่น
ใช่ แต่ว่าข่อยสิเต้นข่อยฮอดแต่ว่า
แม่นสิ มื้อเช้านี่คือเขาคือใกล้ตายหาในมื้อเช้านี่นะ
เขาว่านะ
เออ มันมาตอนแรกนะคือหยังเกาะ
จักแล้วเฮ้ย
คืออันหยังก็มันดีดมันดองนะ
มา
งานเล็กๆ เนาะยาย
เฮ็ดหยังพอแล้ว มา มาสีนั่นแหละ เอาไฟแสกมาอยู่
ไปกระบอกมาเลยเฮ้ย
ไปกระบอก
เฒ่าพ่อไปไสซะเฒ่าพ่อ กินข้าว
ไม่ใหญ่เราเลื่อมตาเราแบบได้มาจังซี่
ไปจังซี่
เออ เลื่อมตาบ่มาดอกเราอะ
เราได้อยู่ดอกคันเรามานะ
บ่มาดอกที่เขานะ
สอนผู้ถืกเลขได้เนาะ
โอ้ย
วางปั๊บเลย
มาซื้อ 6 โมงเช้าก็บ่ได้ซื้ออะไรดอก เมื่อวานก็ซื้อ
มากินจักมันจักงวดแล้วก็มาซื้อ
มึงก็ซื้อสามงวดซ้อนแล้วได้อีน้อย
เออ ถืกสามงวดเนี่ย เออ เวียดทั้งลาวเรานั้น
เออ
สามงวดซ้อน
เทื่อละ 30 30 เทื่อนี้ละ 50 สองผัวเมีย เซตว่าสองผัวเมียนี่ถืกแท้
ได้เงินไปเที่ยวแล้ว
ได้เงินไปแล้ว
ไป
เอาไปบ้านน้ำเหอะ
บ่ดื้อกับไปคือเก่า
<laughs> มันก็ไคแน่เด้อเอื้อย มีกินในกระเป๋าแล้วก็ เวลาไปหันไปนี่แล้วมันก็อุ่นได้
เอาเฮาแก่
เอาเฮาก็
เออ
เอา
คือแล่นๆ แท้ ยัง เอาเลย
<laughs>
เจ้าของวันเกิดสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
เจ้าของวันเกิดก็เฮ็ดเอาเองเด้อเฮ้ย
เลิกตากับกล้องนี่ได้ซ้อมมากระยะกระยะ
เฮ้ย
เออ
สิมาเป่าเค้กก่อน ก่อนมาสิเด้อ
จังแม่นว่างามเด้ผู้
ไปฮอด
เอารถมันบ่ได้ลงเฮ้ย
ใส่คือเมื่อคืนเนี่ยนะ
มันถือกันนะ
เปลี่ยนไปซื้อ
อายุครบ เตรียมสับ
อายุเท่าไหร่
เตรียมสับจ้า
30
30
อ้าว อีนี่มึงเกิดนำหลังกูเหรอ
ใช่ เธอ
เออ มึงแก่แล้วนะ
สาม
บ่าวเอื้อเท่าไหร่
30
30 31 ก็พู้นแล้ว เดือน 10 พู้น
ไปเองเป่าเอง
เดือน 11 พู้น
จ้า
กันจังซั่นเนาะ
ไปเองเป่าเอง
อำมาลามัน 50 ยังไม่คุย
ก่อนสิเป่า ก่อนสิเป่าขาวนี่มุ้งมัวไปเด้อ
เป็นอะไร
ย่า
ร้องเพลงสิ ร้องเพลง
เอาร้องเอ้ยสิ เอามาลา
มาทำไม
หนึ่ง สอง สาม Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเด็กๆ ล่ะ
Happy birthday to you.
เอาเด็กๆ เข้ามา เด็กๆ เข้ามา
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาสามซ่า สามซ่า
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
เอา
ให้เราเป่าได้อยากกินได้
เออ
เออ กำลังอธิษฐาน to you.
อย่าคือองค์เขานี่แหละ
อันนั้นมันเอาไปให้อันหมอลำเรื่องเมื่อคืนนี่เด้อ เห็น
เอ้ย สุขสันต์วันเกิด
อายุครบ 30 ขวบแล้วนะครับ
ที่บ่ลืมก็คือขอบใจสปอนเซอร์วันนี้พี่ต้อมจากเนเธอร์แลนด์
ขอบคุณพี่ต้อมหลายๆ นะ
ขอบใจหลายๆ ด้วยจ้าเนาะ ขอบคุณ
ขอบคุณสวรรค์ด้วยนะครับ ที่ส่งเค้กสวรรค์สาวแสง
บรรเลงยังเฮ้ย
อันนี้เอาไปให้หมอลำเรื่องเด้อ ให้เขาใส่อาหาร
เอาให้ละตุ๋ยตี
ก็เดี๋ยวว่าให้เจ้านั่น
อ้าว อันนี้ใจหูแต่ว่า เออ
ไปอัน
เขาว่าเจ๊ตุ้ยก็ไม่ยอมเขาเนาะนะ
เงินผูกแขนเสี่ยวใส่หลายๆ เด้อ
โอ้ย ข้อยก็ได้ 10 บาทนึงนี่
โอ้ย มันบ่คุ้มเด้อ
คนนี้ข่อยละบ่ได้ขายผักเฮ้ย
บ่ได้ขายผัก แต่ว่าขายหยังสักคู่มือนี่นั่น ขายเพิ่งดอกไงเจ้านั้น
กะลีมีป้ายนะจ้า
เอานะ อ่านเอาเด้อนะ ป้ายเท่าไหร่
อ่านเบิ่งก่อนจ้า
Happy birthday
น้องแฮปปี้เหรอ
น้องแฮปปี้
แฮปปี้ตลอด นมตัวไม่เท่ากันค่ะตอนนี้
ต่างกันเหรอ
อันผักขาวม้านี่เธอบ่ได้ปาเลย คันปาผักขาวม้านะ อันยะคือเพิ่นเป็นแบบเพิ่นบ่มา ถ้าเพิ่นบ่นุ่งผักขาวม้านะ
ใช้จานผูกแขนเธอไปผูกแขนเอามาเฮ้ย
ผูกก่อนบ่
ผูกโลด ผูกโลด
ผูกก่อนแล้วยังกิน
ถ้าบ่อยากผูกแขนก็ผูกข้อยเลย
อวยพรให้ก่อน
เอาเอ้ยใหญ่ผูกก่อน เอ้ยใหญ่
ให้ทำแม่ ให้ทำแม่
คุณแม่ คุณแม่ผูกก่อน คุณแม่
ก็ได้ เอาคุณแม่
ผูกก่อนจ้า
มื้อนี้ข่อยคือเป็นขี้มูกไส้ย่อยบ่
ขออนุญาตนั่ง
เด้อพี่น้องเด้อ
ให้นางเอกของฮ้านผูกก่อน
นางเอกนี่คือคุณแม่ของบ่าวอาจพี่น้อง
ไม่ใช่คือเงินนะ
คุณแม่อายุครบ
เอามา
ใส่ลายจะใบพัน
ป้า
ป๊า
แม่น่ะผูกเงินไทยให้เฮาก็อยากผูกเด้อ
โธ่
ร่ำๆ รวยๆ จ้า ปีใหม่แล้ว ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ
ได้เด้อ รวยๆ
คนฮักคน
ร้อย
จ้า
สังเกตเบิ่ง
บ่ ให้ผูกให้ค่อยเลยก็ได้
สั้นๆ นี่คุณแม่ ได้แนวสั้นมาจากคุณแม่
เออ จะพอจังได้แนวสั้นมาบ่
ล้นคือกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ไปผูกแขนไป
มาเลยอีน้อย เอาเมื่อไปอีน้อย
ไว้กว่านี้กว่านี้ดีกว่าเขาเอ้ย เฮ้ย ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเอ้ย
เอาเมือโลด มันจะบ่ได้ซื้อดุ เออ เฮ็ดให้ผู้ใหม่
แต่ว่าเอ้ย
ถ้าเจ้าบ่เอาเมือก็มาเฮ็ดไซส์ส่งน้อยได้
พูนได้
ไม่เฮานำเด้อ
อย่างนะ กระโปรงแดง แต่ว่า
เรานี่ไม่ค่อยพร้อมออกวันเกิดเลย เราไปรอบบ้านมาแล้วก็มาเลยนะ
อ่ะ จับเอากัน
งานเล็กๆ อบอุ่นไปด้วย
โอ้ย กล้องคอยมันบ่อันนั้น บ่โฟกัส
ครัวนะพี่น้องเนาะ
ขอให้เอ้ยอายุยืนยาวมาพันปี อย่าเฝ้าลาย คันสิตายแท้ๆ ให้เศร้าสีจังคอยตายเด้อ อาจารย์สมเอ้ย
เงินคุณจนหมดกระเป๋า เฮ้ย บ่ได้เงิน
อ้าว ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ หาเงินหาคำก็ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยนะจ๊ะ
ผัวไวๆ
เออ เมีย
จ้า
ผัวนี่ได้ หำเฮากับปั่น
เลยว่าจะได้อมว่าซั่น ป๊าด แม่ใหญ่นี่มีแต่เงินดอลลาร์
ให้กว่านี้ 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 ดีกว่าเขา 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 บุญกุศลที่เจ้าเคยสร้างมาแต่ชาติที่แล้ว ชาติปัจจุบันจงมาเกิด
โอ้ย แก่ จนข่อยนอนหลับ
เจ้าในมื้อนี้วันนี้ เฮ็ดยูทูบก็ปังๆ ยอดวิวปังๆ คนติดตาม คนสนับสนุน คนซัพพอร์ตตลอดไป
<laughs>
อย่าคือ AI นี่
กลับมาได้
อย่าคือระบบ
ตลอดแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งแล้วก็ตลอดแล้วก็สตันไว้แล้วก็ไป
อันนี้สองคนเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี่ 30,000 เงินค่าเลขกับมันบ่ทันได้ เอาไป
เลขก็ถือแต่ว่า 50
สามงวดเรียนดีกว่าไหม
ละตุยยับเข้าเองเนี่ยละตุย
เดี๋ยวมาบอกในวันเกิดบ่าวอาร์ตี้เด้อจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงอันดับแรกมาก่อน
ได้เงินเลขยังย้อนหลังก็ได้เฮ้ย
อันสุขภาพแข็งแรงแล้ว
ย้อนให้ข่อยเด้อ
มีสุขภาพจิตสุขภาพใจร่างกายสมบูรณ์ทุกภาวะร่างกาย กูว่าไปบ่เป็นบ่สุข ยอดวิวปังๆ คนฮักคนแพง ตลอดปีตลอดไป โชคมาร่ำรวย เฮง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  สา
ธุนะจ๊ะ สมพรปากเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ครับผม
เฮ้ย
ไอ้นะ อันนี้ก็ถืกเลขเด้
เงินขายเป็ดมื้อนี้เด้ เงินขายเป็ดเด้มื้อนี้น่
ะ
ข่อยผู้บ่มีแนวขายนี่สิได้ใช้เงินบ่ คันว่าขายโตก็กำลังสิเริ่ม
มาเด้อ ปีใหม่แล้วเด้อ เฒ่าแล้วเด้อเฮ้ย เออ ให้ได้ผู้แล้วหมู่แน่
เด้มา
แล้วเนาะ
อุ้ย เฒ่าไปพร้อมกัน เฮ้ย อย่าไปเอา
เนาะ
เฒ่าอีปี
แล้ว อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้า
เออ เอาแบบผู้ไทย
เอาแบบผู้ไทย ขอให้เอื้อยอายุยืนยาวมาพันปี อย่าพาวลาย คันสิตายแท้ๆ ให้เศร้าสีจังคอยตาย
จ้า
ขอให้อายุยืนยาวมั่นพันปีหมื่นปี
เอาให้ถ่ายรูปแน่ ฮะ ถ่ายรูปแน่
ถ่ายรูปอีกบัดหนึ่งนะจ๊ะ คุณแม่มาพี้
คุณแม่ไปนั่งทางนั้นก็ได้
กับแม่หน่อย เป็นที่ระลึก
เป็น
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
มาขุดใจนะก็เฮ้ย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว เฮาถ่ายแล้ว เดี๋ยวเฮาสิถ่ายทางนี้ เอ้ย
หล่อข้างหลังนี่ โอ้ย นมก็มี หีก็พร้อมกับลาดเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ
กะลีบ่ปี
จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
เด้อจ้า เนาะ ที่คอยสนับสนุนทีมงานเฮาเบิดสุผู้สุคนเนาะ
แต่ก็ขอบใจอีหลี บ่จักสิเอาคำว่าคำใดมาขอบใจ ก็มีแต่ว่าขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วบ่เฮ้ย
สบายดีเด้อทุกคน เป่าเค้กอาร์ตี้ เดี๋ยวเข้าครัวก่อนพี่น้อง
กินโลด ถ้าอยากกิน